สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมาเล่นนารุคามิสาย Roving Sword หรือ Roving Saber นั่นแหละ สายโม่กอง normal ฝั่งตรงข้ามให้หมดเกลี้ยงแล้วก็บวกพลัง ซึ่งแม่งโคตรได้เปรียบเวลาเจอกับเกียร์สาย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ สาย Mystery Flare เอาละเริ่ม รอ ไร จัว แล้วก็ผ่าน รอ ไร จัว ควิกชิล แล้วก็คอ แล้วก็ตีสดๆ ได้เช็ค ดาเมจเช็ค แล้วก็บาย จัวหนึ่งโอ้ย เกิน แล้วก็บาย เจ็ดเกตละ แล้วก็จัว แล้วก็ผ่าน เข้าเทิร์นรอ ไร คอ โอ้ย ผิดตัว ตี ทิกมีเทคได้จัวหนึ่ง ได้เช็ค ไม่มีทิก ดาเมจเช็คต่อ จัวหนึ่ง แล้วก็จัวหนึ่ง จากเทค นารุ เข้าเทิร์น ไร บายมือหนึ่งใบ เก้าเกตจัวหนึ่ง คอคูรุนต้าดีไหมเดี๋ยว คอคูรุนต้า คัตเตอร์บาร์หนึ่ง โซบาร์หนึ่ง ค้นหา เดี๋ยวนะ เตะผู้เล่นหนึ่งคนไปใต้กองแล้วไทม์ลีฟอ่ะ เตะนี่แล้วไทม์ลีฟเกตสอง ไทม์ลีฟเกตสอง คอ นาบุ แล้วก็คอ หนึ่งหมื่นตี ปล่อย อ่ะ ปล่อย ตกกิ๊กไหม ไม่ตก หนึ่งหมื่นตี ได้เช็ค ฮิว พลังข้าง ฮิวหนึ่ง ดาเมจเช็ค ยี่สิบห้าตี ปล่อย แล้วก็บายเจ้านี่ เอ๊ะ เดี๋ยวคุณลืมบายเป็นเทคของนาบุ แล้วก็ยโซจั่ว แล้วอันนี้บายแล้วก็จั่ว แล้วก็ผ่าน มีทั้งหมด แปด สิบ สิบสาม สิบสี่ เกรด โคตรรุนแรง ไลท์ Imaginary Gift Excel ทู จั่ว เอ๊ะ ไม่เอา กูไม่รีบครับ ไม่ต้องรีบ คอแคสเตอร์ ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งฟินิกซ์แล้วก็บาย บายไหม ไม่บาย ตัวนี้บวกหมื่น จากนั้นคอ ยี่สิบสามโจมตี ได้เช็ค ใบที่หนึ่ง ได้เช็ค ใบที่สอง ฟอนต์ ดาเมจเช็ค บวกห้าพัน ยี่สิบแปดตี ไม่ดิ สามแปด ปล่อย Stand and Draw โอ้โห มึงมาตอนนี้เนี่ยนะ อินเดียนไลท์ ไลท์เป็นล็อตเลเจนด์ ฟอร์สวัน ไม่มีตัวรีด้วย เออ นำมาโจทย์ได้ตอนนี้ อืม ถ้างั้นก็ทิ้งไต แล้วก็สไตร์ โคโนสคอมมานด์ บาร์หนึ่ง โซบาร์หนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งทิกเกอร์ เปิดท็อปห้า แล้วก็คอ อันนี้เข้ากอง สิบห้าตีฮิตเทค การ์ด ได้เช็ค ใบที่หนึ่ง ได้เช็ค ใบที่สอง ไม่มีทิกเกอร์ทั้งคู่ สิบ อืม ไม่เอา ยี่สิบสามโจมตี มายี่สิบแปด อันนี้ปล่อย เมจเช็ค สิบแปดตี อันนี้เบากว่า สิบแปด การ์ด สกิลทำงาน บาร์หนึ่ง แล้วก็บาย เลือกยูนิตหนึ่งใบ เตะไปใต้กอง อ่ะ เตะนก แล้วก็จั่วหนึ่งกับหงายแดม รีไทายแล้วก็ได้ฟอร์สแล้วก็ผ่าน จากนั้น stand and draw Cross Break Ride Accel ทู จั่วหนึ่ง แล้วก็ call แล้วก็ไป drop สองใบ ใครเลือกวะ ให้ฝ่ายนารุเลือก งั้นบายสองตัวนี้ ไม่ส่งกองสองตัวนี้บวกหมื่น ไม่เอาไม่อยากเด็กเอา กี่เกตละสี่เจ็ดเก้าสิบสิบสี่ สิบแปด ยี่สิบยี่สิบสี่เกตวะยังไงก็ถึง แล้วก็คอ โคโววิ่งซอส เคาน์เตอร์บัสหนึ่งล็อก บายดรอปหนึ่ง บายสนามหนึ่ง แล้วก็บายมืออีกหนึ่งบายทิกเกอร์สอง normal unit หนึ่ง ดังนั้นบวกหมื่นหนึ่งตัวให้อันนี้ เรียกไม่เอาบวกหมื่นเออบวกหมื่นตัวนี้ เอ๊ะบวกหมื่นแวน แล้วก็คอเพิ่ม แล้วก็หงายแดม หมื่นบวกหมื่นบวกหมื่น อันนี้บวกหนึ่งพันตามบายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง บวกไปสิบสองกับยี่สิบเก้าสิบยี่สิบสามโจมตีแวนการ์ด ป้องกัน ยี่สิบเก้าโจมตี ควิกชิล อันนี้ยี่สิบสาม ป้องกัน ยี่สิบเจ็ด ป้องกันไอเดี๋ยวไม่เอา การ์ด อันนี้ตีต่อยี่สิบสอง บาสหนึ่งเห็นโววิ่งอยู่ในสนาม โซบาสแตนทุกใบ อันนี้ปล่อยได้เช็ค ได้เช็ค heal trigger ส่งพลังให้ เอ่อ ตัวนี้ฟื้นฟูหนึ่ง damage damage check ไม่มีอะไร ยี่สิบสามโจมตีแวนการ์ด ปล่อย damage check คิพลัง van counter blast หนึ่ง บาย จั่วสอง ไปโคโนเจ็ตกับจุดตักพิงพิงบ็อกเกอร์ บายโคโนเจ็ต search โคโนเจ็ตจากกอง ไม่มี บวกหมื่นให้กับตัวนี้ เพิ่มมาอีกสองตัว ตัวนี้บวกสองพัน สามเอ็ดโจมตีแวนการ์ด การ์ด อันนี้ตี บวกหมื่นให้ตัวนี้ บวกไปสองหมื่น ยี่สิบสามสาม ปล่อย damage check อันนี้ตี พีจี แล้วก็ผ่าน จากนั้นเข้า turn stand and draw พอโคโนเจ็ตกับนาบุ แล้วก็ stride มิสเตอรี่แฟร์ดากอน counter blast สองจั่วสองไม่ใช่จั่วหนึ่ง จั่ว โอ้โห จั่วได้อาหารนี่ จริงจริง คอ เดี๋ยวลองทิ้ง บวกหมื่นทั้งสนามยกเว้นตัวนี้ แวนการ์ดบวกหนึ่งคีบวกหนึ่งได้ จบ turn ข้าม turn ได้ สองหมื่นโจมตีแวนการ์ด ปล่อย สามห้าโจมตีแวนการ์ด สองคริ การ์ดการ์ด สองได้เข้า เพราะผลทั้งหมดตกกับโคโนเจ็ต ฮิลให้ผลทั้งหมดตกกับบัคโคโนเจ็ต ฟื้นฟูหนึ่ง damage ถ้าเช็ค ไม่มี trigger สามสาม ห้าสาม แล้วก็ห้าแปด ห้า บี จี สอง critical ปล่อย เอ้เดี๋ยวคุณลืมปลดล็อก โทษที ดอพลังแวนจัวหนึ่ง จัวได้เจสันเดนแต่ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ ดอจัวหนึ่ง แล้วก็แพ้ ขอข้าม turn หนึ่งครั้ง เพื่อซ้ำศพ รอ โอ้โห จัวได้ตอนนี้ ซ้ำศพหนึ่ง การ์ด ซ้ำศพสอง การ์ด สองได้ ยี่สิบแปดฮะ บี จี ไม่มีการ์ดปล่อยฮิวเพื่ออะไรก็ไม่รู้ มึงเจ็ดแดมแล้ว โอเคก็จบไปแล้วนะครับ ใครหลงเข้ามาดูก็กดซับกดไลค์ผมหน่อยนะครับ